อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปท่องจำอัสมาอุลฮุสนากันนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนตั้งแต่ 1-5 ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ
1อัลเราะห์มานู
1 อัตรอฮ์มานู
ผู้ทรงกรุณาปราณ
ผู้ทรงกรุณาปานี
ี 2 อัลรอฮีมู
2 อัลรอฮีมู
ผู้ทรงเมตตาเสมอ
ผู้ทรงเมตตาเสมอ
3 อัลมาลิกู
3 อัลมาลิกู
ผู้ทรงอภิสิทธิ์
ผู้ทรงอภิสิทธิ์
4 อัลกุดดูซู
4 อัลกุดดูซู
ผู้ทรงบริสุทธิ์ยิ่ง
ผู้ทรงบริสุทธิ์ยิ่ง
5 อัสสลามู
5 อัสสลามู
ผู้ทรงสันติ
ผู้ทรงสันติ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนท่องได้แล้วนะคะ ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์